สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดีผู้ติดตามด้วยครับ ก็มาเริ่มต้นกันด้วย ตัว มือสอด ล่องนิ้ว ตัวนี้นะครับนี่ปิดท้ายแบบนี้นะครับนี่ ลายสวยๆแบบนี้ครับเงาแวบ นี่ให้ดูครับ สวยกิ๊กเลยตัวนี้ นี่ครับชุดไกแต่ง เหนียวแค่นิดเดียวนะครับ นี่ นิดเดียวก็อ้าเลยนะครับนี่ เป็นชุดไกแต่งแบบนี้นะครับ ก็ จะบอกว่า ลูกค้าโทรเข้ามาสั่งนะครับ ไว้นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะให้ ลูกสาว โอนตังให้นะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ หายไปเลยหลุดจองนะครับตัวนี้หลุดจองนะครับนี่สวยๆเลยนะผมบอกว่าตัวนี้สวยๆเลยนะครับสวยจัดเลยนะมีแก่นล้วนนะ เนี่ยติดกระพี้เล็กน้อยติดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ นะโดยรวมคือเนี่ยลายสวยงามมากครับตัวนี้ นี่ครับ ใครเห็นก็ คลิปนี้นะครับก็มาโทรมา ถามกันได้นะครับถ้ายังไม่ไปก่อนนะครับเนี่ยจับ กระชับมากนะครับเนี่ยดู เนี่ย ครับ มือสอด นะครับอยู่เวลาเรา ประทับบ่าครับเนี่ยมันจะ อยู่ระดับสายตาเลยนะครับ ตัวนี้ ดู ตรงเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับฝากไว้ด้วยนะครับ มือสอดล่องนิ้ว ไม้สักทอง นะครับ ส่วนมากลูกค้าที่มาหาผมนะครับจะบอกว่าโหมือสอด สวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับมือสอดทรงมันเท่เลยนะครับเนี่ย ครับ ก็ หลุดนะครับตัวนี้หลุดจองนะครับหลุดจองนะครับใครอยากได้มือสอดสวยๆนี่ครับ โทรมาได้เลยนะครับก็ ราคา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท จะเป็นชุดยางสอดแบบนี้นะครับ3ชุดนะครับ3ชุดนะครับสำรอง2นะครับพร้อมยิง1ชุดนะครับ เป็นยางสอด2ชั้นแบบนี้นี่เป็นหนังแข็งนะครับ หนังแข็งนะครับตัวนี้ เป็น8แรงสอด2ชั้นนะครับ กรณีลูกค้าโอนนะครับกรณีลูกค้าโอน ก็จะได้ ก็จะแถมนะครับผมก็จะแถม ผมก็จะเอา ส่วนต่างตรงค่า COD นะครับที่ผมจะต้องเสียนะครับค่า COD นะครับ มาเป็น ยางแถมให้ลูกค้าไป2ชุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัว 1,300 ของผมนะครับลูกค้าโอนเข้ามานะครับ ส่วนมากลูกค้าที่สั่งชุดนี้ครับส่วนมากจะโอนทั้งนั้นนะครับส่วนมากจะโอนทั้งนั้นนะครับ ก็จะได้ยางทั้งหมด5ชุดนะครับก็เป็นยางสอด3ชุดแล้วก็ ยาง8แรงธรรมดา2ชุดเป็น5ชุดคุ้มเลยนะผมบอกเลยว่าคุ้มที่สุดเลยนะครับคุ้มที่สุดในโลกเลยนะครับสมมุติว่าถ้าลูกค้าสั่งตัวนี้ เนี่ย ลูกค้าสั่งตรงนี้ 1,300 นะครับ แล้วลูกค้าโอนเข้ามานะครับ ก็จะได้ยางมี3แล้วก็ธรรมดา2เป็น5ชุดนะครับแล้วดูงาน แจ่มๆแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้หลุดจองนะครับ เขาบอกลูกค้าบอกติดตามมานานแล้วนะครับ อยากได้นะครับโทรเข้ามา ให้ผมทำไว้ให้นะครับผมก็เลยทำไว้ให้นะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับ <laughs> แล้วก็หายไปเลยนะครับ ก็จะมาอธิบายแต่ถ้า ในกรณีลูกค้าไปยิงไล่นะครับไม่ได้ยิงเอาไปล่าสัตว์อะไรนะครับก็แนะนำเป็นตัวชุดยางธรรมดาเนี่ยครับ ก็จะอยู่ที่ชุดพร้อม ก็ตัวนี้เช่นกันนะครับตัวนี้เช่นกันใส่กับยางชุดนี้นะครับก็ 1,170 บาทเท่านั้นนะครับ 1,170 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มี2ช้อยให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับว่าลูกค้าที่ติดตามผมทางช่องทาง YouTube นะครับก็ ตอนนี้จากที่ลูกค้าติดตามนะครับก็ ค่อนข้างที่ มั่นใจนะครับมั่นใจในการสั่งซื้อนะครับแล้วโอนเงินให้ผมนะครับแล้วโอนเงินให้ผม เนื่องจากว่าที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า เมื่อวันที่3นะครับเมื่อวันที่3ตุลาที่ผ่านมานะครับสคบประกาศนะครับ ประกาศให้ผู้บริโภคนะครับสามารถตรวจสอบสินค้าได้นะครับ แล้วก็ กักชำระนะครับ เงินนะครับ กักชำระเงินไว้อีก5วันนะครับ ไว้อีก5วันนะครับ ก็ จากที่วันส่งนะครับจากที่ผมส่ง1วันนะครับของจะเข้าไปอยู่ในกรุงเทพ1วันนะครับ แล้วจากนั้นนะครับจะใช้เวลา 2-3 วันนะครับไปแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดก็จะอยู่โดยประมาณ4วันนะครับ เร็วหน่อยก็3วันนะครับ หลังจากลูกค้าจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกักชำระ ให้ผู้ขายนะครับไว้อีก5วันนะครับไว้อีก5วันนะครับ ก็ผมก็ต้องรอ เงินเข้านะครับค่อนข้างนานมากครับอย่างน้อยๆอย่างต่ำๆนะครับก็ต้องมี 8-9 วันถึง10วันก็ประมาณนี้ครับโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ก็เลย นะครับเวลาที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็ผมก็อยากให้ลูกค้าโอนนะครับโอนนะครับผมจะได้มีเงินมาหมุนทำซื้อของนู่นนี่นั่นนะครับไม่งั้นผมรอเงินโอ้โห อ่วมเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าที่ท่านใดที่ยังไม่เชื่อใจช่างแดงหรือว่าไม่สะดวกโอนนะครับก็ยังเก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับเก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิมแค่ขอความอนุเคราะห์ลูกค้าเท่านั้นเองนะครับแค่อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่าตอนนี้ขั้นตอนมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเก็บกับการเก็บปลายทางนะครับค่า COD นะครับมันใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับใช้เวลาเยอะขึ้นก็เลยทำให้ผมนะครับได้รับเงินล่าช้านะครับก็จะประมาณนี้บอกกล่าวให้ลูกค้าฟังนะครับส่วนสคบประกาศอะไรบ้างนั้นก็คือ ตอนนี้ สินค้าที่เก็บเงินปลายทางทุกชนิดนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อจาก ทางออนไลน์ต่างๆนะครับลูกค้าสามารถแกะ สินค้าดูได้นะครับ ลูกค้าสามารถแกะสินค้าดูได้นะครับ แล้วถ้าบ้านไหนนะครับที่มีสินค้าเข้าไปส่งโดยที่เราไม่ได้สั่งนะครับ โดยที่เราไม่ได้สั่งนะครับบางทีพ่อแม่เราอยู่แฟนเราอยู่หรือใครอยู่ก็แล้วแต่นะครับแล้วมีของเข้าไปส่งแล้วโดยเขาไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนสั่งแล้วจ่ายตังแทนไปให้นะครับ จ่ายตังแทนไปให้ แล้วจากหลังจากวัน ที่จ่ายตังไปแล้วเรามาเช็ค มาถามคนในครอบครัวนะครับว่า ได้มีใครสั่งของไหมนะครับสรุปแล้วไม่มีนะครับสรุปแล้วไม่มี กรณีนี้ผมก็จะย้อนกลับไป ที่ผมบอกว่า ขนส่งเขาจะเก็บเงินไว้นะครับ5วันนะครับ ยังไม่โอนให้ผู้ขายนะครับ จะกักเงินตัวนี้ไว้นะครับนี่นะครับก็คือเขาเอามาทำให้ คือ จะ ช่วยให้นะครับช่วยให้ไม่ให้ผู้ที่ มิจฉาชีพนะครับจะช่วยไม่ให้มิจฉาชีพนะครับหลอก ลูกค้านะครับหลอกลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางทีไม่ได้สั่งของนะครับแต่จะมีมิจฉาชีพนะครับแฝงส่งของมาแล้วให้เก็บปลายทางนะครับแล้วให้คนแก่คนอะไรจ่ายนะครับที่อยู่บ้านโดยที่เขาไม่ได้สั่งนะครับ คนแก่ก็จะจ่ายตังไปนะครับก็จะเสียเงินฟรีนะครับไม่สามารถคืนเงินได้นะครับแต่ตอนนี้ หลังจากที่รับของ5วันนะครับถ้าของไม่ใช่ของเรานะครับสามารถเอาไปคืนที่ขนส่งได้เลยนะครับ เงินจะยังอยู่ที่ขนส่งอยู่นะครับเงินจะยังไม่โอนเข้า ผู้ขายนะครับ ภายใน5วันนะครับ นี่นะครับก็จะ มาแก้ปัญหาของมิจฉาชีพนะครับส่งของ ปลอมแปลง เข้ามานะครับ โดยที่เราไม่ได้สั่งซื้อนะครับแล้วก็ ช่วยในสินค้าที่ไม่ตรงปกนะครับบางทีเราไม่อยู่บ้านนะครับ บางทีไม่อยู่บ้านแล้วเรา ยังไง ก็คือ ให้คนอื่นรับแทนอะไรประมาณนี้ครับก็คือให้คนอื่นรับแทนแล้วเรากลับมา จากทำงานจาก ที่ต่างๆก็แล้วแต่เรากลับมาแล้วมาตรวจสอบแล้วของไม่ตรงปกนะครับเราก็สามารถเอาไปคืนเงินได้นะครับภายใน5วันก็เงินก็ยังอยู่ที่ขนส่งอยู่นะครับสามารถคืนเงินได้นะครับของไม่ตรงปก ต่อไปนี้ก็ ผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็จะ ซื้อของ ง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นนะครับคนขายก็จะไม่กล้าที่จะขายของที่จะไม่ตรงปกแล้วนะครับ แต่อย่างของผมนะครับผมมั่นใจของผม 100% นะครับว่าผมตรงปกแน่นอนนะครับตรงปก 100% อยู่แล้วนะครับเพราะว่าของผม ต้องทำรีวิวนะครับต้องทำรีวิวอะไรให้ลูกค้าดูยิงอะไรทุกอย่างเลยนะครับ แล้วลูกค้าก็จะเห็น งานนะครับสมมติว่า ลูกค้าโทรมาสั่งผมบอกว่าโอเคครับตัวนี้นะครับ ผมรีวิวให้ลูกค้านะครับคนไหน ชื่อจังหวัดอะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็จะรู้นะว่าเป็นของตัวเองก็จะเห็นเนี่ยครับก็จะเห็น เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวพอลูกค้าไปแกะดูก็จะรู้นะว่ามันเป็นตัวที่รีวิวครับก็มันก็งานมันก็ตรงปกนะของผม เพราะของผมไม่มีที่ไม่มีตัวไหนไม่รีวิวนะครับรีวิวทุกตัวรีวิวให้ลูกค้าทุกตัวนะครับไม่ว่าจะทางเพจหรือทาง YouTube นะครับ ก็จะรีวิวทุกตัว ก็จะมาบอกประมาณนี้นะครับให้ความรู้กัน เกี่ยวกับประกาศของสคบนะครับลูกค้าก็จะสามารถแกะสินค้าดูก่อนได้นะครับว่าสินค้าตรงปกไหมนะครับในกรณีลูกค้าไม่อยู่บ้านมีคนอื่นรับแทนแล้วสินค้าไม่ตรงปกก็สามารถเอาไปคืนที่ขนส่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัว นี่ครับ กล้อง นี่ลูกค้าถามเข้ามา บอกว่าสอนวิธีเนาะสอนเกี่ยวกับการ ตั้งนะครับ การตั้งนี่ครับ red dot กับเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกข้อแตกต่างก่อนนะครับข้อแตกต่างก่อนก็คือ red dot เนี่ย red dot นะครับ มันสามารถ มองผ่านกล้องเนี่ยครับคือมองผ่านกล้องสมมุติว่าถ้าเราไม่เปิดแสงนะครับ เลนหน้ากล้องนะครับที่เรามองเห็นนะครับที่เรามองเห็นมันก็จะโฟกัสแค่ในวงของเลนนะครับในวงของเลนมันก็สามารถทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะครับเนี่ยเวลาที่เรามองผ่านเนี่ยครับเราก็จะมันก็จะโฟกัสแค่เลนแค่เลนกล้องเราก็จะไม่เห็นอย่างอื่นเลยนะครับเราก็จะเห็นแค่ในหน้าเลนกล้องโฟกัสเฉพาะเป้าที่เรายิงได้นะครับ มันก็ ถ้าแบตในกรณีที่มันถ่านหมดนะครับในกรณีที่มันถ่านหมดมันก็สามารถช่วยโฟกัสเล็งได้ด้วยนะครับแล้ว ส่วนตัว dot เนี่ยกล้อง dot เนี่ยมันจะมีทั้งหมดนะครับ มันจะมี อ๋อไม่น่าเห็นนะ ไม่น่าเห็นหรอก มันจะมีทั้งหมด2สีนะครับมันจะมีทั้งสีเขียวนะครับสีเขียวแล้วมันจะมี3ระดับนะครับ1 2 3นะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ ดับนะครับ นี่แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ วันนี้4ระดับเลยนะครับ1 2 3 4 5ดับนะครับ1 2 3 4 5ดับ5ระดับนะครับตัวนี้มีปรับมันสามารถปรับจุดดอท จากเล็กไปใหญ่ได้5ระดับนะครับทั้งสีแดงและสีเขียวนะครับตัวนี้ทั้งสีแดงและสีเขียว นี่ครับอันนี้คือแล้วที่ตัวนะครับก็ นี่ครับด้านบนนะครับจะเป็นที่ ใส่ถ่านนะครับแบบนี้ นี่ถ่านก็จะเป็นถ่าน รีโมทรถนะครับเนี่ย ครับ ถ่านรีโมทพวงกุญแจรถนะครับ ซื้อได้ตามเซเว่น นะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ในเซเว่นนะครับในเซเว่น ในบิ๊กซีมินิอะไรพวกนี้ครับมีนะครับ ร้านของชำไม่มีนะครับ นี่ครับ ก็ นะครับปิดนะครับมันก็จะวนนะครับ1 2 3 4 5ปิดแล้วก็1 2 3 4 5ปิดอยู่อย่างนี้ครับสีมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีส่วน ตัวตั้งนะครับมันก็จะมีเนี่ยครับฝา นะครับ มีฝา ปิด ไว้ให้เราเนี่ยเมื่อเราตั้งแล้วเนี่ยตัวบนเนี่ยจะตั้งสูงต่ำนะครับถ้าเราขันลงนะครับมันจุดมันก็จะขึ้นนะครับ จุดมันก็จะขึ้น นะครับเมื่อเราคลายนะครับจุดมันก็จะตกนะครับมันเหมือนไปดันกระบอกเลนนะครับประมาณนั้น นะครับ เหมือนกันกับตัวข้างนะครับซ้ายขวาเนี่ยครับซ้ายขวาก็คือพอเราตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เคลื่อนนะครับนี่ ครับซ้ายขวา นี่ถ้าเราขันเข้ามันก็จะออกทางซ้ายถ้าเราขันออกมันก็จะไปทางขวา ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว รางตัวหนีบรางนะครับก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่2ตัวเขาก็จะแถมมาให้เลยนะครับ นี่ แถมมาแบบนี้นะครับ แถมมาแบบนี้แถมมาให้แล้วก็ ตัว red dot เนี่ยก็คือ มันมีแสงสีเขียวกับสีแดงอ่ะก็คือตัวเนี้ยก็คือ dot แสง dot อ่ะมันจะอยู่กับที่นะครับก็คือมันจะอยู่ในตัวเลนนะครับมันจะอยู่ในตัวเลนนะครับก็คือมันสามารถมองได้ไกลที่สุดนะครับก็คือไกลมากครับมันรองรับนะครับ ได้ไกลไกลมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แสงเลเซอร์ที่วิ่งไปแล้วไปจางนะครับก็คือแต่อันนี้ คือ dot มันอยู่หน้าเลนนะครับมันไม่มีทางจางนะครับ ไกลแค่ไหนมันก็ส่องได้ครับเพราะว่า dot มันอยู่หน้าเลนนะครับ มันจะเป็นแสง อยู่ในกระบอกเลนเนี่ยครับ นะครับอยู่ในกระบอกเลนนี้ นะครับ แล้วข้อดี นะครับของมันก็คือ เวลาที่เราเล็ง เป้าหมาย นะครับ ใส่เป้าหมายเนี่ยก็คือมันก็จะดีกว่าเลเซอร์นะครับมันก็จะดีกว่าเลเซอร์ เป้ามันจะไม่ตื่นนะครับเป้าเราที่เราจะยิงนะครับก็จะไม่ตื่นนะครับ ก็จะไม่ตื่นไม่แต่ถ้าเป็นตัวเลเซอร์เนี่ย เลเซอร์เวลาที่เราจะยิงเนี่ยบางที นกหรือหนูหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีมันเห็นแสงมันก็ตกใจนะครับบางทีมันก็อาจจะตื่นได้นะครับ แต่ตัว dot เนี่ยก็คือไม่ตื่นนี่คือข้อดีนะครับข้อดีของ dot นะครับ ข้อดีของ dot ก็จะยิง มันสามารถเราสามารถ ติดตั้งนะครับ เพื่อ ช่วยในการเล็งนะครับให้ดีได้ดีนะครับได้ดีเลยนะครับ dot ตัวนี้นะครับ วิธีตั้งนะครับวิธีตั้งอ่ะก็คือ เนี่ยครับ เรา เนี่ย เราจะตั้ง ซ้ายขวาเนี่ยซ้ายขวาอย่างนี้นะครับตั้งไว้ตรงกลางก่อนซ้ายขวาเนี่ย ไอจุดสูงต่ำอ่ะอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจมันว่ามันจะอยู่ตรงไหน ปรับซ้ายขวาก่อนเลยเอามาไว้ตรงกลางอย่างนี้ครับ เอามาไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ มันอาจ dot มันอาจจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าก็คือให้มันเราปรับซ้ายขวาให้มันอยู่ตรงกลางไปก่อนแต่ จุด dot มันจะอยู่ตรงไหนสูงต่ำ เขาปรับมา standard อยู่ตรงไหนผมก็ไม่ แล้วแต่แต่ละตัวนะครับมันจะอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ในระยะนี้ครับในวงง่ามนี้แหละครับแต่เราปรับซ้ายขวาให้มันอยู่ตรงกลางก่อนเท่านั้นเองแล้วเราก็ยิงนะครับ แล้วเราก็ยิงดูนะครับ ยิงใส่กระดาษนะครับ วาดจุดไว้นะครับ วาดจุดไว้แล้วเล็งนะครับแล้วยิง ใส่กระดาษลัง ใส่ ลงยิงลงน้ำ นะครับเราจะรู้นะครับเราจะรู้ว่า มันขึ้นหรือลงนะครับมันขึ้นหรือลงนะครับ เราก็ปรับ ขึ้นลงตามนะครับขึ้นลงตามง่ายๆเลยแค่นี้นะครับส่วน สมมุติว่าถ้าเรายิงไปแล้ว นะครับลูกมันออกซ้ายออกขวา นะครับเราอย่าไปปรับที่ตัว เลเซอร์หรือ dot ตามนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับเวลาที่ลูกค้าเปลี่ยนยางนะครับลูกค้าก็ต้องมาตั้งตามอยู่อย่างนั้นนะครับ ตัว dot หรือตัวเลเซอร์นะครับ ก็คือต้องตั้งให้ได้ศูนย์ กับตัวปืนนะครับ ให้ได้ศูนย์กับตัวปืน แล้วเรา มาตั้งที่ยางแทนนะครับถ้ามันออกซ้ายขวานะครับถ้ามันออกซ้ายขวานะครับแสดงว่ายางชุดยางไม่ได้ศูนย์นะครับอย่างที่ผมยิงให้ดูแล้วผมปรับนะครับถ้าผมยิงไม่โดนนะครับผมก็ปรับที่ยางนะครับเพราะว่ายางมันไม่เท่ากันนะครับสองข้างนะครับ ยางมันไม่เท่ากันเราก็ต้องปรับยางให้มันเท่ากันนะครับถ้ายางมันเท่ากันเป๊ะมันจะยิงตรงเป๊ะเลยนะครับอย่างที่ผมยิงให้ลูกค้าเทสทุกวันนะครับผมไม่ต้องใช้กล้องนะครับ มันก็สามารถยิงได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเป้ามันเล็กมากๆเนี่ย ในกรณีถ้าเป้ามันเล็กมากๆเนี่ยด้วยสายตาแล้วมันค่อนข้างเล็งลำบากนะครับมันค่อนข้างเล็งลำบากนะครับ มันค่อนข้างเล็งลำบาก ก็ถ้าจะยิงเป้าที่มันเล็กมากๆก็ แนะนำให้ใช้ตัว dot กับตัวเลเซอร์นะครับ ตัว dot กับตัวเลเซอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวเลเซอร์นะครับ ส่วนตัวเลเซอร์ นี่ ครับ ส่วนตัวเลเซอร์ตัวนี้ ก็จะมี ปุ่มกดปิดเปิดที่ตูดนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็คือด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวปรับสูงต่ำแล้วก็ ซ้ายขวาอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้าแต่ว่า จะปรับได้ไอตัวเนี้ยจะปรับได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า มันก็ stroke ที่มัน stroke มันน้อยครับก็คือมันน้อยก็คือมันปรับได้แค่นิดเดียวนะครับเวลาที่เรายึด กับรางนะครับเรา ควรที่จะเสถียรมาตั้งแต่ รางเลยนะครับ ตั้งแต่ยึดรางเลยนะครับเวลาที่เราจับเลเซอร์มันจะได้ตรงใกล้เคียงนะครับแล้วเราเข้ามาปรับอีกนิดหน่อยนะครับเท่านั้นเอง เนี่ยครับก็ประมาณนี้ส่วนเลเซอร์ถามว่า สามารถใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับยิงแม่นเหมือนกันนะครับยิงแม่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้า เราใหม่ๆเรายังไม่ชำนาญนะครับเวลาที่เราเล็งด้วยเลเซอร์เนี่ย ยิ่งไกลเลเซอร์มันก็จะวิ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเราเวลาที่เราจับปืนอย่างเงี้ย เนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมเลเซอร์มัน จะวิ่ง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 แบบมือมันคือมันสั่นนะครับ เนี่ยยิ่งไกลเนี่ย แค่ผมพูดเนี่ยมันก็สั่นนะครับมันก็เลยทำให้ไม่ค่อย เสถียรเท่าไหร่นะครับกับเลเซอร์นะครับ ผมจะใช้วิธีลากเข้า หาเป้านะครับ พอผ่านเป้าปุ๊บก็ยิงเลยนะครับจะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลเซอร์ นะครับก็จะประมาณนี้เลเซอร์ ก็ มาอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับลูกค้าถามเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ จะมีเป็นช่วงๆนะครับจะมีเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้รับมาทำนะครับไอตัวกล้องถ้าไม่มีลูกค้าสั่งนะครับ ถ้ามีลูกค้าสั่งผมก็จะสั่งมาแล้วผมก็จะสั่งมาเผื่อนะครับ สั่งมาเผื่อ ถ้าได้สั่งแล้วก็สั่งมาเผื่อนะครับ สั่งมาเผื่อ ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับกล้อง red dot ยังมีอยู่นะครับส่วนเลเซอร์นี้ ผมไม่ได้ขายนะครับเลเซอร์ผมเอามาทำเป็นรีวิวให้ลูกค้าดูประมาณนี้นะครับ ก็ จบ เท่านี้ครับที่ลูกค้าถามมา ก็จะมีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาฝาก อีกรอบหนึ่งนะครับกับมือสอด นี่ครับ 1,300 ก็จะได้เป็นชุด ยางสอด2ชั้น3ชุดนะครับ ทั้งหมด3ชุดนะครับ ทั้งหมด3ชุดนะครับคุ้มๆนะครับราคานี้ คุ้มๆไปเลยนะครับ คุ้มๆไปเลย สวยๆนะครับฝากด้วยนะครับตัวนี้หลุดจองนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับลูกค้า ขอบคุณมากนะครับที่ยังอยู่สนับสนุนช่างแดงนะครับบางคนติดตาม มานานมากนะครับบางคนติดตามมานานตั้งแต่ผมเริ่มทำใหม่ๆนะครับ แต่ เริ่มทำใหม่ๆ ก็ประมาณ ปีกว่าๆแล้วเพราะว่าผมเพิ่งมาทำ YouTube นะครับผมเพิ่งมาทำ YouTube ก็ ขอบคุณลูกค้าต่อเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม